หรือเน็ตประชารัฐ ซึ่งแล้วเสร็จไป 24,700 หมู่บ้านตามเป้าหมาย และได้จัดกิจกรรมการสร้างการรับรู้ในการใช้ประโยชน์ของข่ายเน็ตประชารัฐผ่านกิจกรรมต่างๆแก่ประชาชนมากกว่า ล้านเน็ตประชารัฐแล้ว 5 ล้านคน การใช้ประโยชน์จากโครงข่ายดังกล่าวเป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำความรู้ และข้อมูลข่าวสารไปถ่ายทอดและส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านเน็ตประชารัฐในการใช้ประโยชน์ สร้างภูมิคุ้มกันมีความรู้เท่าทันดิจิทัล รับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคดิจิทัลจากหมู่บ้านประชารัฐ ให้เป็นเน็ตอาสาประชารัฐที่ทำหน้าที่ นำดิจิทัลไปพัฒนาความเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านได้ ข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นการอบรมการจัดประกวดหมู่บ้านเน็ตประชารัฐ และกิจกรรมอื่นๆที่กระทรวงดิจิทัล เศรษฐกิจและสังคมได้จัดขึ้นตามลำดับต่อไป
ว่า ท่านก็เป็นว่าที่นะครับว่าที่ เน็ตอาสาประชารัฐ ผมเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเป็นนโยบายของรัฐบาลเองและผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงมีความปรารถนาแล้วก็มีความต้องการ หลายๆท่านในที่นี้นะครับนอกจาก302ท่านแล้วที่มาจากทั้ง3จังหวัดผมเชื่อว่า ยังมีอีกหลายท่านอยากจะเข้ามาในโครงการ เพราะว่าตรงนี้ครับคือแหล่งที่จะทำอะไรได้เยอะมาก มีเรื่องอยู่เรื่องที่ทางจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับให้ความสำคัญมากในทุกๆกิจกรรม ท่านลองคิดดูนะครับเรื่องอะไรก็ได้นะครับสักเรื่องหนึ่ง ตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องไฟป่าหมอกควันไฟป่า เราจะใช้อยู่3ส่วนด้วยกันเป็นยุทธศาสตร์นำ ท่านก็คือออนไลน์ ออนไลน์ก็หนีไม่พ้นโทรศัพท์ on air ท่านก็เอาออนไลน์เนี่ยไปขยายผลสู่ on air on ground คืออะไรครับก็คือการเคาะประตูบ้าน เบ็ดเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทั้งยุทธศาสตร์ที่ว่าเนี่ยมันก็เกี่ยวพันมากับทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันซึ่งถือว่าเป็นการนำนโยบายของรัฐมาสู่การปฏิบัติก็คือสู่ทุกท่าน เรากำลังสร้างถนนครับ ถนนหนทางถามว่าบ้านเราแม่ฮ่องสอน15หมู่บ้านนะครับ15ท่านที่มาในนี้ ผมเพิ่นเคยอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ทราบดีว่ามีความยากลำบากมากนะครับในบางพื้นที่ที่ต้องเข้าไปอีก สื่อสารด้วย แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ มีระบบเน็ตประชารัฐเนี่ยเข้าไป ท่านก็จะสื่อสารได้ ติดตามได้ วันนี้ท่านจะทราบถึงช่องทางที่เข้าสู่ แอปพลิเคชันอีกมากมายนะครับอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับ จะเป็นโทรศัพท์เพื่อจะให้การใช้งานเนี่ยได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ บางครั้งเนี่ยขอบคุณนะครับทีม วิทยากรต่างๆ แล้วก็กระทรวงดิจิทัลที่ได้ในส่วนของพื้นที่อารยธรรมล้านนาของพวกเรานะครับ ให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา แล้วเขาประทับใจอยากจะกลับมาอีก ตรงไหนที่ท่านคิดว่าไม่เหมาะไม่ควร ตรงไหนที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไข ในส่วนของภาครัฐก็ดี ชุมชนก็สุเทพ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุดอยกองมู
ครับ ลำดับต่อไปขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขออนุญาตนะครับชูมือขวานิดนึงครับ เชียงใหม่นะครับรวมไปถึงท่านเนป้าด้วยนะครับ
ของเน็ตอาสาประชารัฐและการใช้งานแอปพลิเคชันที่เราได้ดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ครับจากทีมงานวิทยากรนะครับอาจารย์ดร.
ประจำที่ได้นะคะ